นายโมฮัมเหม็ด มอร์ซี ประธานาธิบดีอียิปต์ประกาศให้จอมพลโมฮัมหมัดฮุสเซน ตันตาวี รัฐมนตรีกลาโหมและผู้นำสูงสุดของกองทัพอียิปต์และพลเอกซามีอันนัน เสนาธิการทหารอียิปต์และผู้นำอันดับที่2ของกองทัพอียิปต์พ้นจากตำแหน่ง พร้อมกับแต่งตั้งให้ผู้นำกองทัพทั้งสองคนดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาประธานาธิบดี และมอบรางวัลเกียรติยศสูงสุดของรัฐบาลอียิปต์คือ The Grand Collar of the Nile นอกจากนี้นายมอร์ซียังได้สั่งปลดผู้บัญชาการกองทัพเรือ กองทัพอากาศ และหน่วยป้องกันภัยทางอากาศ เนื่องจากนายทหารระดับสูงกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มอำนาจเก่าที่วางแผนการสืบทอดอำนาจ หลังจากที่รัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งของนายมอร์ซีขึ้นปกครองประเทศ ในกฤษฎีกาของนายมอร์ซียังครอบคลุมไปถึงการยกเลิกคำสั่งของสภาทหารสูงสุด รัฐบาลชั่วคราวที่จอมพลตันตวีเป็นผู้ควบคุม ซึ่งมีผลต่อการจำกัดอำนาจของประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้ง ทั้งนี้นายมอร์ซีได้ออกแถลงการยืนยันว่า การตัดสินใจของเขาในครั้งนี้ ไม่ได้พุ่งเป้าโจมตีไปที่ตัวบุคคลหรือสถาบันใดโดยเฉพาะ และไม่ได้ตั้งใจที่จะจำกัดเสรีภาพ แต่เป้าหมายสำคัญในครั้งนี้คือผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นหลัก หลังคำประกาศดังกล่าวประชาชนชาวอียิปต์ได้ออกมารวมตัวกันที่จัตุรัสตารี เพื่อสนับสนุนประกาศดังกล่าวของนายมอร์ซี และฉลองพัฒนาการทางการเมือง ที่ก้าวหน้าไปอีกขั้นของรัฐบาลพลเรือนอียิปต์โดยหนังสือพิมพ์อัลตารีของอียิปต์พาดหัวหน้าหนึ่งว่ามอร์ซีประกาศปฏิวัติโค่นล้มสภาทหารสูงสุด